หนามาเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับมื้อนี้อยู่กับ นางเอกบอมครับ
หมอลำสาว
มากิน คนพากันกินตำบักยมผมได้แต่นั่งเบิงน้ำกินยังบ่ได้ครับ
ตำหมยมค่ะ
ต้องครบเดือนหนึ่งก่อน
บ่ผ่าน
ฮะ
บ่ผ่าน
3 อาทิตย์แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งวันจันทร์หน้าก็ครบเดือนหนึ่งแล้วครับสำหรับการทำจมูก มีหลายคน คอมเมนต์มาว่าทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook ทั้งหมดเลยบอกว่าเป็นตาให้นางเอกบอมมาล่ำแท้สำหรับก่อนล่ำลอง ล่ำล่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นว่า ก็เลยมื้อนี้ พอดีว่า ที่จริงเพิ่นก็มาเล่นอยู่นี่ซุมื้อแล้วมื้อนี้ก็ไอ้เบียกนะครับแล้วก็มาเฮ็ดหยังกินนะ
มาเห็นแนวกินเสมอค่ะ
แม่น ก็เลยบอกว่าเอ้ยนี่ลองเอาไปซ้อมแน่นะครับนี่ก็สิมาซ้อมลองซ้อมเบิ่งลองซ้อมใส่แคนเบิ่งนะครับเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ด
กำลังได้อ่านนี่ละค่ะ
แม่นเฮาสิเฮ็ดคลิปแยกเอา เฮาสิเฮ็ดคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับแบบล่ำแบบเต็มรูปแบบบุย <laughs> อันนี้มาลองเดาทำนองกันไปซื่อๆนะครับ
แต่สิ่นกับว่าท่านได้อยู่
เอาก็ต้องธรรมดาแล้วเนาะเขายังไม่ได้อ่านมาพี่น้องลองฟังเบิ่ง
อย่าหัวข่อยดิ
<laughs> สิค่อยบอกกันดอก
ขออนุญาตเบิ่งเสียนน้ำนะคะ โอ้ย สมควรแล้ว สิสั่งลาสมควรแล้ว สิสั่งลา นาแฟนนา โอ้ยน้องโอ้ยนา โอ้ยลัน เหลียวเห็นแสงส่องฟ้าหมู่ไก่กะขันโก สักกุณา แนวนกบินหอนนอวอน เจ้า บ่าวสาวฟังลำฟ้อนสิเมื่อย้อนลาลอย ฝ่ายผู้ลำก็เมื่อยมอยสมควรแล้วสิสั่งลา ไล่เห็นพ่อลุงแม่ป้า ยายอาพากันหยาบ ผู้นอนหลับปลุกเอิ้นกันว่าหมอลำสิลง หาน แล้วพ่อกำนั้นผู้ใหญ่บ้านกรรมการกำทุกฝ่ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยความสงบทุกท่านในงานนี้แม่นทุกนาย และขอบพระคุณน้องและอายที่มาร่วมในงาน ชมลูกหลานมาลำตั้งแต่คำนอจนแจ้ง และการแสดงได้พลาดพังท่านผู้ฟังอย่าเปิดนาย สองมือนกกราบอภัยถือว่าเป็นลูกเต้าแน่เด้อเจ้าท่านผู้ฟัง เจ้าภาพเจ้าศรัทธาสิไปน้ำมัดลำใสอยู่บ้านไก่ อยู่บ้านไก่บ่ไก่
เดี๋ยว เจ้า
มันเล่ามาจากไหนก่อนจะเล่าให้ฟัง
เจ้าศรัทธาจ้างสิมานำไปลำใส่
อยู่บ่ไก่บ่ไก่มาเยี่ยมยามถาม
เออ ถามไทยเฮายินดีสิรับใส่ ฝากเอาไว้แม่นบ่
อย่าปล่อยปลา
อืมแม่น
เจ้าภาพเจ้าศรัทธา สิมาจ้างเจ้าภาพเจ้าศรัทธา จ้างสินานำไปลำใส่อยู่บ่ไก่บ่ไก่ มาเยี่ยมยามถามไทยเฮายินดีรับใส่ขอฝากไว้อย่าปล่อยป่า ลาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อแม่ป่าพุ่นกำไฟสารคาม น้ำอำเภอโกสุมเมืองโกสัมพี เจ้า ตำบลแพงเด้อเป็นเงา ทินเดิมเด้อมองอยู่ ฝากแฟนๆให้ซอยอยู่สู้คำดอกลำแยง และการแสดงก่อนจบสิ้นศิลปินเสียนสั่ง ขออวยชัยให้แฟนฟัง แฟนฟัง ผู้พนังท่าเตย ให้เย็นไว้สะก่อนเด้อ ให้ พบเจอแต่สิ่งดี จงมี สุข ให้ความทุกข์และโรคภัย จงไกลหนี ให้ร่ำรวยเงินทองทรัพย์มากมี ให้สุขีสุขังทุกท่านเอ่ย นับเวลาต่อจากนี้พาน้องพี่ฟ้อนอ่อน
พระน้องพี่ นับเวลาต่อจากนี้พระน้องพี่ฟ้อนอ่อนพระน้องพี่พระน้องพี่ฟ้อนอ่อน
พาน้องพี่
เอาไป
เดี๋ยว
เอาอย่าง
มันอยากให้มองนี่สำหรับข่อยนี่ พาน้องพี่ฟ้อนอ่อน
เอาไปนับเวลาต่อจากนี้
นับเวลาต่อจากนี้พาน้องพี่ฟ้อนอ่อน ละเตย สั่งลาลุกขึ้นย้อน ก่อนหมอลำสิลงหาน ไปงานหนา เด้อละแฟน ผู้ฟังเอ้ย โอ้ยหนอโอ้ยนา โอ้ยลันนาม เป็นตาไดว่าอะไรตัน
มันต้องได้
เป็นบอ
นี่พี่น้องมันได้เท่านี้ นี่พี่น้องนี่ขนาดเทื่อแรกนี่หัวแต่ได้ซ้อมน้ำกัน อันนี้เป็นการซ้อมก่อนซ้อมที่ใช้เพิ่นไปท่องแล้วผมจะมาอัดคลิปแบบฟังแบบอันนี้ใหม่ บางนี้มันเล่นได้อยู่เด้ นำเวลาต่อจากนี้ป้าน้องพี่ฟ้อนอ่อนๆฟ้อนอ่อนๆเอ้ยสั่งลาลุกขึ้นยอด
แม่น มันเล่นได้หลายหม่องอยู่ มันเล่นได้หลายหม่องอยู่แต่ว่าให้ข่อยได้สิ้นก่อน
ส่งไปแล้วไปซ้อมเอา
บ่ให้ได้สิ้นกับปางนะแม่
<laughs> ก็สิมีอยู่ประจักมองครับเพราะว่าโหหัวแต่ทองเนาะหัวแต่ได้ล่องใส่แคน
ส่งไปกับเปิดเบิ่งซื่อๆแล้วบ่ทันได้ฮอด
<laughs> มันเมื่อยแล้วเมื่อคืนโอเคพี่น้องครับ
แม่นบ่ขึ้นซ้อมฮอดดึก
นี่ก็เป็นการซ้อมซื่อๆเด้นะครับเป็นยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิป อย่างก็ ถ้าเบิ่งคลิปเต็ม ว่าสิเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ผมฝากความกดดันไว้กับนางเอกบอมแล้วครับพี่น้องว่าสิได้บ่ แล้วก็ก่อนนี้นะครับสำหรับก่อนนี้พี่น้องผมได้ส่งหลายคนมันบอกว่าส่งเสนอบอสเลยนะผมส่งให้พ่อโจเรียบร้อยแล้วครับและก็มีข่าวดีก็คือก่อนนี้นะครับพ่อโจรับทราบแล้วนะครับ แล้วก็ ขอเนื้อไปแล้วก็ส่งไปแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเก็บไว้ให้ศิลปินเอาไว้ลำลาต้องรุ่นว่า <laughs> ตั้งทารุ่นว่าศิลปินท่านไหนจะได้ลำนะครับเมื่อคืนก็บอกกันอยู่แต่ว่ายังบอกกำลังปรึกษากันครับตอนนี้ก็ผมก็บอกว่าแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้บริหารเลยครับ ก็ดีใจครับขอบคุณที่พ่อโจให้โอกาสโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทสักก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับพี่น้องลาไปก่อนสวัสดีครับ